มาครับ แลงนี้ก็มาจัดนำกันครับ กับป๋าสุรัตน์เด้อคือเก่าครับ คือเก่า มื้อนี้ต้มไส้ครับ ต้มไส้แซ่บๆ ต้มไส้แซ่บครับ นี่ซื้อมาแต่ตลาด เขาเอาหมูมาลงใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ อยู่นี่ครับ ต้มเปื่อยๆ นะครับ มาซอยกินกับน้ำกระเทียมพริกสดนะครับ สุดยอดแล้วครับ มีส่วนผสมหลายแนวนะครับเด้อ นี่พริก อย่าเอาขวัญมันออกนะ ยามตำมัน มันสิหอมได้หอมครับ นี่คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ เอามือสัมผัสมันนะครับ บ่ต้องไปหาเอาส้อมเอาแส้มหรอก มือสัมผัสแล้วทุกอย่างอร่อยเบิด แซ่บเบิดครับ พู้นน่ะ โอ้ กึบแล้วครับ จักหน่อยครับ จักหน่อย อยากเจริญอาหารครับ ป้อนคอออกมาได้ไหม ป้อนคอออกมา ป้อนแต่คอออกมาก็ได้ดอก แม่นบ่ครับพี่น้อง จั่งใด๋สิเบิดครับ กะละมังหนึ่ง คั้นเกลือสองน้ำครับ คั้นให้คาวมันออก คั้นแล้วก็ล้างน้ำออก แล้วก็เอาโซดามาแช่ไว้จัก 10 นาที 20 นาทีครับ มาต้มมันสิกรอบเลย มันสิกรอบ มันสิขาว ล้างน้ำเกลือแล้วครับ ล้างน้ำเกลือแล้วก็มันสิขาวของมันเอง มันสิหอม กลิ่นคาว กลิ่นบูด กลิ่นอิหยังบ่มีทั้งสิ้นครับ ผมเฮ็ดนี่ ของนี่มันต้องสะอาดครับ ของกินลงท้องเฮามันต้องสะอาด มันต้องใสสด เนี่ย อย่างจั่งซี้ สดใสๆ แบบนี้ครับ สะอาดครับนี่ สะอาด อยากเจริญอาหารนะครับเด้อ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ เป็นผมเรียกว่ายาเจริญอาหาร ยามผมกินข้าวผมก็สิเอายาเจริญอาหารมากินก่อน ให้มันชวนกินนะครับ ใส่ตัวมันฮ้อนอยู่ พุ้นหม้อครับ ตั้งโกโจอยู่พุ้น บ่อยากเว้าครับ มันสิเบิดบ่นี่แลงนี่ น้ำจิ้มก็สุดยอดนะครับ กระเทียมพริกสด บักนาว หอมทุกชนิดนะครับ ผมเฮ็ด ผมเซียนเฮ็ดครับ เซียนกิน อยากกินหยังผมเอามากินเบิด เอามาเฮ็ดกินเบิดครับ ผมบ่อด ประเภทกินนี่ เรื่องกินมันเรื่องใหญ่ครับ ไอ้ทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องเล็ก เรื่องหนี้สิน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงครับ กินไว้ก่อน อิ่มไว้ก่อน เป็นดีครับ <laughs> สำหรับผมนะ ป๋าสุรัตน์ เอาแบบแล้วๆเนี่ยครับ แล้วๆ เอาตอนใหญ่กันนะ ไหมครับ นี่ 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 เดี๋ยว นุ่มๆ นุ่มๆครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เห็นนะ นุ่มๆเด้งๆครับ สุดยอดเลย ลงไปจุ่มมาที่นี่ จุ่มแล้วก็ขึ้นมา มาครับ แข้วบ่มีสิยำแล้วครับผม แข้วเบิดแล้ว บ่ยำบ่แหลกบ่หยัง เลี่ยง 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 เลี่ยงไปเลี่ยงมาก็สุดเข้าโคอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> บ่อยากเว้าครับ บ่อยากเว้าแฮง อายเพิ่น มาครับมา หมู่บ้านมารวยเด้อ เห็นว่าจั่งซี้ก็มีแนวสู่อยู่สู่กินอยู่ดอกครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย น้องนุ่งเอ้ย ให้ป๋าสุรัตน์เหงา กินกะคนเดียว อยู่คนเดียวตลอด โป้เลยครับ กินผู้เดียว ไล่ผู้เดียว เว้าผู้เดียว จ่มผู้เดียวนะครับ <laughs> มาครับ มา โอเค จบข่าวครับ เรื่องนี้